สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่เซเว่นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของกินแล้วก็มาซื้อของในงบ 200 บาทค่ะ ไปดูกันเลยว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะไป
เราจะซื้อช็อกโกแลต 32 บาท นี่นะคะไปแล้ว 32 บาท
นี่นะคะลูกชุบ แฟนซี 29 บาทค่ะ เอาตัวนี้ไปเลย นี่ซาลาเปาไส้ครีมของน้องหมีเนย 24 บาท
นี่นะคะแล้วก็เป็นเฉาก๊วย อันนี้ดีกว่า
20 บาทค่ะ นี่ เราจะซื้อ ไส้กรอกต๊อกบกกีชีสนะคะ เท่าไหร่นะ 39 บาท ไข่ตุ๋นนะคะ 20 บาท นี่นะคะเราก็ได้ของกินจากเซเว่นมาแล้ว